คลาส3ก็ขึ้นหมวกเขียวได้ รถแต่ละคันใช้แต้มเท่าไหร่ไปดูกันเลยครับ ก็ rank หมวกเขียวตรงนี้จะเป็น rank สูงที่สุดในเกมที่ตอนนี้จะขึ้นได้นะครับ แล้วก็นับไปเรื่อยๆจนถึง 50 เนาะ แล้วก็จะเป็นตันแล้วนะครับ ก็จะไม่มี rank ต่อแล้ว เดี๋ยวรอซีซั่นหน้าๆ เดี๋ยวเขาจะอัปเดต rank เข้ามาให้นะครับ ซึ่ง rank ตัวนี้มันขึ้นยังไงนะครับ รายละเอียด rank ก็คือตามนี้ครับ มันจะเอานะฮะแต้ม rank อยู่ที่ 37800 เนี่ยมาคำนวณนะ รถทุกคันเนี่ยจะต้องหารออกมาแล้ว เท่ากับ 37800 นะครับ ซึ่งรถที่ใช้เนี่ยจะมีอยู่ 20 คันครับ จากคือเราอยู่คลาส3ใช่ปะเราไม่สามารถขึ้นคลาส4ได้ในซีซั่นเนี้ย คือในแต่ละซีซั่นนะครับ มันจะขึ้นได้ทีละ2คลาสนะครับ อย่างเช่นคุณเพิ่งเริ่มเล่น คุณจะได้อยู่คลาส1จบซีซั่นเสร็จปุ๊บ คุณขึ้นมาหมวกตัวเนี้ยฮะ หมวกทอง 20 เนี่ย ไอหมวกทองนี้นะครับ หมวกสีทองเนี่ย 20 นะครับ ถึงเลข 20 ปุ๊บ คุณจะปลดล็อกคลาส4นะฮะ หรือปลดล็อกคลาสถัดไปในซีซั่นหน้านั่นเอง ก็คือขึ้นซีซั่นละ2คลาสครับ มันไม่สามารถข้ามได้นะฮะ อ่ะ โอเค ต่อมานะครับ ตัวแต้มตรงเนี้ย37800 เนี่ยมาจากไหน มาจากตรงนี้ครับ อันนี้ผมขออนุญาตปรับรูปภาพให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือรถเนี่ยในคลาส Extreme สมรรถนะสปอร์ตนะครับ ทั้ง 3 อันเนี่ยทุกคันในนี้นะครับ จะต้อง 1890 นะฮะ แต้ม 1890 เลยนะ แล้วก็ลองคำนวณดูก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นนี่เลยฮะ อ่ะ ลองดูนะครับ เอาใหม่นะ เอาแต่แรกเลยนะฮะ คือเราเท่าไหร่นะครับ 37800 เนาะ ที่จะขึ้นหมวกเขียวนะฮะ ซึ่งรถคลาสที่3เนี่ย รถคลาส3มันยังไม่ปลดคลาส4ให้ใช่ไหมคลาส4มันจะปลดรถ 21 คัน ซึ่งคลาสที่ 3 มันมีรถแค่ 20 คัน เราก็จะหาร 20 นะครับ จะเฉลี่ยอยู่คันที่ 1,890 นะครับ ลองคูณดูก็ได้ คือเอาง่ายๆ เล่นทุกคันอะที่มันมีอยู่เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7อ่ะ คลาสแรกเรามี 7 คลาส2เราก็มี 7 นะครับ ส่วนคลาสสุดท้ายเนี่ย standard ตัวเนี้ยเรามีแค่ 6 เราไม่มี 7 เพราะว่าเรายังไม่ปลดล็อกถึงคลาสที่ 4 อ่ะ อันนี้ในรูปผมปลดไปแล้ว มันก็เลยขออนุญาตตัดรูปมาประมาณนี้ให้เข้าใจง่ายๆว่ารถมี 20 คันต้องใช้แต้มที่ 1890 ครับ